สวัสดีครับ พบกับ TNN News ข่าวเช้าไปเริ่มที่ข่าวสารวงการกีฬากันก่อนเหมือนเช่นเคยนะครับ โดยจะไปเริ่มที่วงการกีฬาในบ้านเรากับกีฬาโบว์ลิ่งรายการใหญ่ซึ่งแชมป์เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยครับอย่างอรรณพอารมณ์สรานนท์ครับ เริ่มต้น TNN News ข่าวรุ่งเช้าด้วยกีฬาโบว์ลิ่งก่อนครับเป็นรายการสิงห์ Professional Thailand Tour 2020 นะครับประเภท Open ชายและ Open หญิงที่ Blue O Rhythm and Bowl รัชโยธิน ซึ่งเป็นครั้งแรกที่สมาคมนั้นจัดการแข่งขันระดับ Professional ขึ้นมาในรอบชิงชนะเลิศปรากฏว่าหลังจากแข่งขันกันไป 6 เกมนะครับเป็นเจ้าเบนซ์หรือว่าอรรณพ อารมณ์สรานนท์นะครับที่เป็นนักกีฬาโบว์ลิ่งทีมชาติชุดเอเชียนอินดอร์เกมส์โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมคว้าแชมป์ไปครองด้วยคะแนนรวม 1,344 คะแนน อันดับที่ 2 เป็นพลกฤษธนสัง 1,248 คะแนน และอันดับที่ 3 เป็นสุรศักดิ์มานุวงศ์ที่ 1,229 คะแนนนะครับโดยเลขาธิการสมาคมกีฬาโบว์ลิ่งแห่งประเทศไทยนางสุวลัยสตุลีเปิดเผยนะครับว่าการแข่งขันรายการนี้มาแทนที่ของ World Bowling Tour เนื่องจากว่าไม่สามารถจัดการแข่งขันได้จากปัญหาของการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับเพื่อช่วยให้นักกีฬานั้นมีประสบการณ์ที่มากขึ้นก่อนจะแข่งขันในรายการ Asian Indoor Game Asian Championship World Youth ซึ่งล่าสุดแล้วก็มีนักกีฬาที่ลงแข่งในรายการนี้เป็นที่เรียบร้อย โดยอีกหนึ่งข่าวคือเวียดนามนั้นเป็นเจ้าภาพซีเกมในครั้งต่อไปบรรจุกีฬาโบว์ลิ่งเข้าไปในการชิงชัยเหรียญทองเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งแน่นอนว่าทัพนักกีฬาทอยแก่นไทยก็หวังจะคว้าแชมป์คว้าเหรียญทองเพราะในซีเกมส์ถือว่าทีมชาติไทยนั้นไม่เป็นรองทีมใดๆในอาเซียนนะครับ
อีกรูปครับหนึ่งสอง
ยังเป็นนักกีฬาของ